สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ ชมสวนงาม
ฉันมีโอกาสคุยกับเธอไม่มากนัก แต่ว่าในความไม่มากนี้อยากฮุกแรงๆว่าอย่าเป็นเด็กที่ใจไม่ทันสมัยนะ จิตที่ทันสมัยก็คือจิตที่มีปัจจุบันขณะที่ไม่ขุ่นมัวนั่นแหละทุนของชีวิต ทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัวลูก ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เรามีทุนอย่างนี้ตั้งแต่วัยนี้นะอายุเท่าไหร่คะ อายุเท่าไหร่ลูก โอ้ อายุ15ตอนนั้นฉันสูญเสียแม่ที่รัก แล้วชีวิตแทบจะเรียกว่าไม่เหลืออะไรเลย แล้วจากวันนั้นจากการสูญเสียก็ทำให้เราโตมาจนถึงอายุ50ปีนี้เลย ถ้าเธอยังมีแม่อยู่เธอดีกับแม่เธอให้เยอะๆนะ ถ้าวันหนึ่งเธอไม่มีแล้วเธอจะรู้สึกว่ามันเป็นอย่างไร แต่วันนั้นมันจะสายมากเลย อายุ15ขนาดเนี้ยม.อะไร ใช่ม.4 ใครยังมีแม่ยกมือขึ้น เอามือลง ใครทะเลาะกับแม่ยกมือขึ้น ใครชนะแม่ ไหนถามตรงๆใครกล้าใครเคยโกรธแม่ตัวเองยกมือขึ้น มันเรื่องเศร้ามากเลย โกรธแม่เพราะแม่ไม่เป็นดังใจเรา แม่ไม่เข้าใจเรา แม่ไม่รักเราแม่เราไม่เหมือนแม่คนอื่น นี่ เด็กๆถ้าแม่เธอนะไม่รักเธอนะแล้วก็คิดเพียงขณะเดียวที่จะเอาเธอออกนะ เธอน่ะเป็นวุ้นไปแล้ว ไม่ออกมาเป็นตัวอย่างนี้หรอก ในงานบ้านสายสัมพันธ์น่ะแม่ทำแท้งง่ายมากนะขณะจิตเดียวเอง ถ้าเราจูง ไม่ทันกันจริงๆแล้วหลุด1 ชั่วโมงเด็กถูกทำแท้งในโลกนี้6 คนนะ แต่เธอไม่เป็น1 ใน 6อ่ะแม่เธอประเสริฐขนาดไหนอ่ะ คิดง่ายๆเลยสถิติในโลกนี้ผู้หญิงทำแท้ง ชั่วโมงละ6 คน เท่าๆกับผู้หญิงที่ถูกข่มขืนชั่วโมงละ6 คน เด็กกับผู้หญิงถูกข่มขืนโดยเด็กตายไปเลย หัวกะโหลก ยังเท่าเนี้ย แม้รีบมองเท่าเนี้ยเท่าเนี้ยเวลาที่เราเจอ ใน ชักโครก ที่เด็ก ไหลลงไปอ่ะ แต่เธอหัวเท่านี้อ่ะ พอหัวโตแล้วชักเก่งเหรอ ถ้าเธอไม่มีผู้หญิง ที่เธอเรียกว่าแม่ไม่มีเธอหรอก ฉันรับรองได้เลย ไม่มีแม่คนไหนเกลียดลูกหรอก ให้มันเอาไปทิ้งลงข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ผู้หญิงคนที่เห็นลูกตัวเองในหน้าหนังสือพิมพ์มาร้องไห้ถ้าเป็นสายเลือด ไม่ใช่เขาเป็นผู้หญิงใจยักษ์ที่จะต้องทิ้งลูกหรอก ก็อาจจะไม่มีใครเป็นเพื่อนในขณะนั้นเลยที่จะช่วยเขาอ่ะ แล้วเขาจำเป็น แต่สิ่งหนึ่ง ยืนยันได้ว่าเขายังรักลูกอ่ะ ก็ฝากพวกเธอคิดไว้นิดนึงแล้วกันว่าเธอมีคนที่เธอรักหายใจอยู่นั่งทะเลาะกับคนที่รักเธอก็รู้สึกจะโง่ไปหน่อยเนาะ ฉลาดซะเร็ว ทำอย่างไรให้จิตใจสงบสุขตลอดเวลาแม้ยามเรามีปัญหาไม่สมหวังชีวิตตกต่ำ บางทีชีวิตมันมี สะดุดเหมือนกันลูก ไม่ใช่ชีวิตมันจะแบบราบเรียบมีกลีบกุหลาบโรยไปหรอก ไม่หรอกเราเคยทำก้อนเกลือมาแล้วทั้งนั้น บางขณะความเค็มของเกลือมันก็จะแผ่เข้ามา บางขณะเราก็อาจจะเดินไปแล้วแบบมีหลุมมีร่องดักอยู่ข้างหน้า แต่ถ้าเผื่อว่าในช่วงจังหวะนั้นเน่ยเป็นจังหวะที่เราพร้อมที่สุดเราอาจจะตกต่ำทางเศรษฐกิจ ตกต่ำในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ใจของเราตอนนั้นสมบูรณ์และแข็งแรง เราจะเรียนรู้กับสิ่งที่มาท้าทายตอนนั้น อย่างคนที่ มีตัวเองเป็นเพื่อน ถ้าถามว่าจะทำอย่างไรชีวิตถึงจะเป็นสุขแม้เวลาตกต่ำก็ต้องโอบกอดตัวเองให้ดี เวลาที่เราพบว่าเรากำลังหายใจอย่างหยาบ กายเราหยาบใจเรากระเพื่อมเราต้องกลับมาอ่อนโยนหายใจอย่างอ่อนโยน อ่อนโยนแม้กระทั่งลมหายใจเข้า แล้วค่อยรู้สึกผ่อนคลายเมื่อหายใจออกเธอเริ่มฝึกเรื่องนี้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ตอนเดินแม่ชีกาหลงฝึกแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้นี้เดินอย่างมีความสุขที่ได้เดินหรือเดินอย่างไปหาความสุขแล้วลูก เดินแบบไหนคะ อ่ะตั้งคำถามเมื่อกี้นี้ใครเดินอย่างเบื่อ ยกมือขึ้นซื่อสัตย์นะต้องสินเสียนะ ใครเดินอย่างมีความสุขที่ได้เดินยกมือขึ้น มีอยู่บ้างเอามือลงใครเดินอย่างคนที่ไม่รู้ว่าจะเดินอย่างไรสุขบ้างทุกข์บ้างแล้วจะถึงแล้วถึงสุขยกมือขึ้น อ๋อพวกนี้กำลังเรียนรู้ มีใครเดินแล้วตกนรกตลอดทาง บ่นไปบ่นอาจารย์ม้า ยุ่งจริงๆมายุ่งกับชีวิตหนู ดูสิ ยังไม่ทันจะเปิดเทอมเลยไปเป็นรองผู้อำนวยการได้ไม่กี่วันเอาละเริ่มละ ไหนใครบ่นอาจารย์ม้ายกมือ กล้าไหม ใครว่าอาจารย์ม้าเป็นกัลยาณมิตร ชี้ช่องทางที่ถูกต้องยกมือสิ อ๋อ ครูเป็นกัลยาณมิตรอาจารย์ม้าดูว่า แต่อย่างไรก็ตามแม่อยากจะขอบคุณเธอ ขอบคุณอาจารย์ม้าก็ในฐานะเพื่อนร่วมงานแต่ขอบคุณเธอในฐานะเพื่อนร่วมทุกข์ เอาเป็นว่าวันนี้กลับบ้าน ก่อนวิเคราะห์ข้อสอบก่อนเข้าห้องเรียนก่อนอ่านหนังสือ ก่อนที่เราจะทำอะไรอย่าลืมถามตัวเองสักหน่อยว่าจิตควรกับการงานหรือไม่ อย่าลืมกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกที่อ่อนโยนและผ่อนคลายจนพัฒนาความรู้ตัวทั่วพร้อมขณะที่หายใจจนลมหายใจนี้เป็นลมหายใจแห่งสติ สิ่งที่เธอจะเห็นก็คือเธอจะมีตัวเองเป็นเพื่อน และสิ่งที่เธอจะได้ตามมาก็คือเธอจะไม่เหงา หวังว่าการเดินทางมาของพวกเราไม่ว่าจะเป็นมากับครอบครัวมาเป็นคณะหรือว่ามาต่างคนต่างมาการมาครั้งนี้จะเป็นโอกาสของการที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะมีชีวิตที่ตื่นจากความหลับ เราทุกข์เพราะความหลับไหลและหลงลืมโดยเฉพาะความมัวเมาประมาทเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายมากกับคนหนุ่มสาวนะ พ่อแม่จะต้องเลี้ยงลูกด้วยความมั่นคง ต้องเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรอย่างน้อยทำให้เด็กๆรู้ว่าเวลาที่เขากำลังเพลียงพล้ำเขามีใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้าไปหาแล้วคนคนนั้นไม่ซ้ำเติมเขาเลย ถ้าแม่ของหนูกำลังว่ากล่าวหนูประชดประชันหนูหรือแม้แต่บางทีแม่บ่นหนูมากเกินไป ก็ขอให้พวกเด็กๆรู้ว่าแม่กำลังส่งสัญญาณว่าแม่ทุกข์อะไรนะ อย่าทะเลาะกับแม่เราเลย อย่าทะเลาะกับผู้หญิงที่รักเรามา ตลอดชีวิตของเรา แต่จงมองว่าผู้หญิงคนที่รักเรากำลังทุกข์อะไรหรือ แม่ถึงได้พูดซ้ำซากกับเราอย่างนี้ แม่ถึงได้บ่นเรา บางทีแม่อาจจะกำลังเครียดและต้องการใครสักคนที่จะรองรับแล้วเราก็ไม่พร้อม อย่ารักแม่เฉพาะเวลาที่แม่ทำอะไรให้เราดีๆแต่จงเป็นเพื่อนร่วมทุกข์กับแม่เวลาที่แม่อาจจะกำลังหงุดหงิดกับเรานะคะ เรื่องแรกคือดูพฤติกรรมของเรา เปลี่ยนพฤติกรรมของเรา แล้วก็ กล้าหาญที่จะเติบโตต่อไปนี่เป็นเรื่องสำคัญคนหนุ่มสาวที่ฉลาดแล้วไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองก็อาจจะตกเป็นเหยื่อก็ได้ลูก หวังว่าพวกเธอจะรักษาตัวเองให้รอดพ้นเป็นมนุษย์ที่แท้อย่าเป็นแค่เหยื่ออายุ15 ฤดูฝน ยังไม่รู้อะไรมากหรอกลูก อีก15ฤดูฝนถ้าไม่เตรียมตั้งแต่ตอนนี้อาจจะมานั่งหน้าเหี่ยวแล้วก็ได้นะ
เสวนาวงศาคณาญาติ
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ ชมสวนงาม
ขอบใจที่เด็กๆด้วยแบ่งปันเวลาและพลังงานเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือว่าเวลาที่พวกเรามาที่นี่แล้วเราได้ทำอะไรเพื่อใครได้บ้าง ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเห็นคุณค่าในตัวเองมีใครที่เห็นคุณค่าในตัวเองบ้างวันนี้ที่ได้ทำอะไรเพื่อใครได้บ้างลองยกมือสิลูก ยกมือสิคะ นอกนั้นไม่ได้ทำหรือว่าทำแล้วไม่เห็น ทำแล้วไม่เห็นเหรอ ทำแล้วไม่เห็นว่าตัวเองมีความสุขเหรอคะ ทำไปบ่นไปหรือไงลูก ถ้าอย่างนั้นก็ทำไปตกนรกไป ถ้าทำไปบ่นไปก็จะขาด โอกาสในการทำนั้นในเรื่องของการยกจิตใจของเราให้สูงขึ้น แต่ถ้าเผื่อว่าเราทำงานหนักก็จริงแต่ใจมันเบา เพราะว่ามันระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาเหมือนอย่างเวลาที่เราทำกิจกรรมเมื่อเช้านี้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกดังดอกไม้บานทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหวตัวในการทำงานเนี่ย เราจะไม่คอยไม่รอและไม่อ้างเหตุผลใดๆที่จะทำให้เราไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้อย่างเต็มที่ เด็กคนไหนที่เหงาแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าลองสังเกตตัวเองก็ได้ลูกว่าเป็นเพราะว่าเราไม่เห็นตัวเราเองที่ทำอะไรให้ใครได้บ้างหรือเปล่า หรือถ้าเผื่อทำได้ก็จะทำแบบชนิดที่เรียกว่าก็ทำไปอย่างนั้นเขาทำก็ทำเขาใช้ให้ทำก็ทำ แต่ไม่เคยเห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันมีบุญคุณอะไรกับเรา เราอาจจะยกตัวว่าฉันเป็นคนทำให้เขา ซึ่งวิธีการคิดอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราขาดความสุข ทั้งๆที่ดูเหมือนกับว่าเราทำดีนะแต่เรายึดดีเกินไปเราจึงทุกข์ ถ้าทำดีแล้วไม่ปล่อยดีทุกข์นะลูก แต่ถ้าเผื่อทำดีแล้วเรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วที่ได้ทำดี คนอื่นจะเห็นหรือไม่เห็นคนอื่น จะมี มุมมองกับงานที่เราทำนั้นอย่างไรก็ตามนั่นเป็นการสะท้อนให้เราเห็นว่างานของเรานั้นมันมีอิทธิพลต่อสังคม แต่ว่าเวลาที่เราสะท้อนใจของเราที่จะเห็นว่าเรามีความสุขที่ได้ทำมันจะทำให้เราไม่หยุดทำไม่ว่าคนจะวิพากษ์วิจารณ์งานของเราอย่างไรก็ตาม ไม่ใช่เพราะเขาติงานเราเราก็ไม่ทำละเพราะเรารู้สึกว่าฉันทำแล้วยังมาว่าฉัน แต่ฉันจะบอกว่าฉันมีความสุขมากที่ฉันได้ทำขอบคุณงานที่ทำให้ฉันเป็นสุข เหมือนคนในเสถียรธรรมสถานจะมีคนทั้งสองแบบนี้ใครที่ลุยไปกับแม่ได้อย่างยาวนานแล้วอย่างไม่ย่อท้อจะเข้าถึง concept อันที่บอกว่าขอบคุณงานที่ทำให้เรามีความสุข แต่ถ้าเผื่อใครที่บอกว่าเมื่อไหร่จะแบบ หยุดทำสักทีนะ เหนื่อยเหลือเกินทำแล้วไม่เห็นมีใครเขาจะว่าดีเลย ทำแล้วก็ไม่ดีอีกเนี่ยไม่ถูกใจอีกเนี่ยประเภทนี้นะคะถอยทัพกลับ บ้านมากต่อมากแล้ว ฝึกเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองเพราะการได้เห็นสรรพสิ่งที่อยู่รายรอบตัวเรามีบุญคุณกับเรา นั่งอยู่ใต้ต้นโพ เบื่อแทบตายร้อนก็ร้อนกับคนที่นั่งอยู่ใต้ต้นโพรู้สึกขอบคุณแม้กระทั่งออกซิเจนที่ใบโพกำลังคายให้เราขอบคุณร่มเงาของ ใบโพที่ปกป้องแสงพระอาทิตย์ให้เราขอบคุณลมที่กำลังพัดผ่านตัวเราขอบคุณแม้กระทั่งเสียงที่เขากำลังกระเทาะปูนที่ทำให้เรากลับมาจดจ่อจิตอยู่กับลมหายใจมากขึ้นขอบคุณเครื่องบินที่กำลังบินไปที่ทำให้เรารู้ตัวทั่วพร้อมไม่ส่งจิตไปขุ่นมัวกับเสียงเครื่องบิน แต่กลับมาจดจ่อจิตอยู่กับลมหายใจ ต่างกันไหมเธอกับฉัน ท่าทีและ concept การใช้ชีวิตต่างกันไหม ได้ยินเสียงเครื่องบินเหมือนกันแต่จิตต่างกันไหม เนี่ย เป็น3ขั้นตอนเอากลับไปบ้านด้วย เห็นแม่กำลังหงุดหงิดหงุดหงิดของแม่ก็ไม่เที่ยงเราจะเข้าไปเป็นเพื่อนแม่ได้อย่างไรแม่กำลังส่งสัญญาณว่าแม่ทุกข์เราจะช่วยให้แม่พ้นทุกข์ได้อย่างไรบางทีเราต้องสื่อสารกับคนในบ้านของเราอย่างคนที่เปิดหัวใจของเราคุยกันไม่ใช่เอาแค่หูฟังเสียงแต่เอาหัวใจฟังเสียงที่กำลัง ส่งสัญญาณว่าทุกข์อะไรไม่ใช่ฟังเสียงว่าพูดอะไร เช่นแม่พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยหนูละเบื่อสมมติ เบื่อเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูเพราะเบื่อทำให้เราขาดอิสรภาพ แล้วถ้าเผื่อว่าเราจัดการกับความเบื่อของเราได้เราจะฟังว่าไอ้ที่แม่พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยแม่ก็กำลังช็อกอยู่เหมือนกัน เธอก็จะง่ายมากในการที่จะเข้าไปฟังหัวใจของแม่เธอในฐานะเพื่อนร่วมทุกข์จริงไหมคะ เนี่ย คนปฏิบัติธรรมจึงเปิดใจกว้างระหว่างเป็น คนที่ปฏิบัติธรรมและจิตใจแคบๆเนี่ย ได้แต่รูปแบบอะเป้าหมายไม่ถึง ก็ฝากไปนะ จะสังเกตเห็นชัดมากเลยระหว่างเด็กๆกับคนที่มาข้างนอก สิ่งที่เราเห็นนะคะเราจะไม่อ่อนโยนต่อคนที่เรารู้จัก เราจะดีกับคนที่เราไม่รู้จักนะ แล้วเราจะกระด้างแล้วไร้วิญญาณของเรามากเลยกับคนที่เรารู้จัก เนี่ยมันถึงได้เหงาไง มันลืมไปว่าสิ่งที่เรารู้จักนะมันมีคุณค่าสำหรับเราแล้วไปฉายไฟไกลตัวใช่ ไปดีกับใครก็ไม่รู้ กับคนที่เรารู้จักน่ะเราควรจะดีกับเขาเพื่อให้เขาเป็นสุขนะเรากลับไม่ทำ จำไว้อย่างหนึ่งนะเด็กๆการที่เรามีเพื่อนดีหนึ่งคนเนี่ยเหมือนเรามีสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งในโลกนี้เลยอะ การที่เรามีเพื่อนดีๆโดยเฉพาะเพื่อนที่ต่างวัยกับเรานะเช่นเรารู้จักผู้ใหญ่ที่มีคุณูปการต่อ สังคมเนี่ยถือเป็นโอกาสพิเศษของเราที่เราจะได้เรียนรู้เลย เพราะฉะนั้นการที่เรามีครูบาอาจารย์ดีเนี่ยคบเอาไว้ คบคนที่ชี้นำและยับยั้งความชั่วของเรา เธอจะมีแต่ดีท่าเดียวไม่มีเลวเลย คบคนที่ตามใจเธอคบเพื่อนฝูงที่ตามใจเธอชวนไปไหนไปกันสนุกเฮเปลืองตัวด้วยกันแล้วบอกว่านี่คือเพื่อนเมื่อเช้าบอกเลยนะเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนคุยแต่ยังไม่ใช่เพื่อนแท้นะ เพื่อนแท้คือเพื่อนที่จะยับยั้งความเสื่อม ที่ไหลเข้ามาในชีวิตของเรา สุดท้ายให้พร เราก็ทำบุญกันไว้หลายเรื่องนะคะ ขอพระบารมี แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบารมีแห่งพระธรรม พระบารมีแห่งพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย จงคุ้มครองดวงจิตของเราท่านทั้งหลายให้รู้ตื่นและเบิกบานอยู่เนืองนิด มีชีวิตที่ทันสมัยอย่างแท้จริงคือมีปัจจุบันขณะที่ไม่ประมาทในเหตุ ถ้าเหตุไม่ประมาทเธอจะรอดพ้นจากความทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ